อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ถนนข้าวสาร
แสงสวยมากๆเลย
แหม
อ่า
เราจัดไฟใช่ไหม
มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
คงไฟ
production ไฟ
ไม่ไม่ไฟแสงจันทร์เนี่ย
ไฟ <laughs> ไฟข้างถนนนะครับ
ไฟหลวงไฟหลวงอ่ะวันนี้เราไปไหนเนี่ย
เอ่อตอนนี้ เรากำลังจะหารถบัสเพื่อที่จะ
ไปไหนครับ
เดินทางไปกัมพูชา
อ๋อเฮ้ย
ฮะ
วันนี้เราไปไกลนะ
ไปไกลก็คือโปรแกรมของเราวันนี้ก็คืออย่างนี้ เราจะหารถบัส
ครับ
แล้วรถก็จะไปถึงด่านปอยเปตตอนหกโมงเช้า
ครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็ประมาณ
เกือบห้าทุ่มครึ่งแล้ว
ห้าทุ่มครึ่ง
อ่าห้าทุ่มครึ่ง
รถรถรถเราจะออกตอน
ประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเพราะว่าเราเราจองไว้แล้วแต่เรายังหาบริษัทไม่เจอ
อ่า ซึ่งข้างหลังของเรานี่ก็คือถนนข้าวสาร
นี่เล ยนี่นี่นี่
อ่า
อันนี้โรงพักไหมเหรอ
โรงพัก เออโรงพักชนะสงคราม
อ่ะ
อ่า
นะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินหา เอ่อ บริษัทรถของเราก่อน
นี่เราเริ่มต้นดีนะ
เริ่มต้น
เราเริ่มต้นทริปนี้ดีมาเปิดหน้าโรงพักชนะสงครามแล้วก็มาเปิดหน้าวัดชนะสงครามทริปนี้เราจะไม่แพ้เด็ดขาดนี
อ๋อ อ๋อ อ๋อเอ้ยนี่ต้องต้องอยู่ประมาณเนี้ย
่
แสงถึงจะดูดี
อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดีกว่า
ไปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพอเราได้รถเรียบร้อยแล้วเราอยู่บนรถหรือว่าเราถึงด่านปอยเปตอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
เฮ้ยถ้าถ้าถ้ามันถ่ายได้นะเดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศบนรถให้ดู
ฮะ ฮะ
นะครับราคาเก้าร้อยกว่าบาทสำหรับรถที่จะเดินทางไปเสียมเรียบ
เออ ไปถึงเสียมเรียบเลยใช่ ไปถึงกัมพูชาเลยนะครับ
นะจ๊ะเครื่องบินมีไม่เอานั่งรถทัวร์กัน
เออแล้วเดี๋ยว
ไปกันนะ
โปรแกรมจะเป็นยังไงติดตามต่อแล้วกันนะครับ
ไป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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกับช่องของ
อาจารย์เกษม
อาจารย์เสียงเบาๆ ตอนนี้เกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อวันนี้ก็คือเรากำลัง
จะเดินทาง
รอ กำลังจะเดินทางใช่กำลังรอรถเพื่อจะไปกันที่
ปอยเป็ด
ปอยเปต
ไปเล่นไพ่เหรอ
ไม่ใช่ด่านแรกก็คือเราจะไปสแตมป์
ผ่านด่านเข้าเมือง
ผ่านด่าน เข้าเมือง
ครับ
เอ่อก็
ซึ่งวันนี้ เราเดินทางโดยรถบัส
รถบัสเอ่อ
ไม่ไปเครื่องบินนะ
ก็ เครื่องบินนี่เดี๋ยวตอนขากลับ
อ๋อ
เอ่อ
โอเค นี่เราก็อยู่ที่บริษัททัวร์
อยู่ ใช่ใช่อยู่ตรงข้าวสารก็คือรถจะออกตอนตีหนึ่ง
นะ นะ ครับ แต่เดี๋ยวเที่ยงคืนเขาก็น่าจะเรียกเราขึ้นรถแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือจะร้อนนิด
ครับ เพราะว่ามันอยู่นอกเวลาทำการเขาอะ
ๆไม่มีแอร์ด้วยแล้วก็ยุงเยอะนะกลางคืนด้วยยุงนี่ออกหากิน
ใช่ ใช่ใช่ แต่ก็บริการดีนะ
บริการดีเหมือนกันใช่
ก็ ดูจาก location แล้วก็หาเอาเองก็แล้วกันว่าบริษัทอะไร
เออ
นะ
ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามี
ชาวต่างชาติ
เพื่อนนักเดินทาง
ใช่ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ
เออก็
ผมว่าผมว่าวันนี้เดาๆน่าจะเต็มคันรถบัส
น่าจะเต็มคันก็คือจะไปถึงคือส่วนใหญ่เมนหลักแล้วจะเป็นฝรั่งนะ
ครับ
เออเพราะว่าเท่าที่ดูจากทรงแล้วตอนนี้
ยังไม่ยังไม่มีคนไทยเลย
ยังไม่เคยมีคนไทยแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาโทรคุยกันเป็นภาษาไทยด้วย
ก็อาจจะไปเกาะช้างหรือเปล่า
อ่ามีหลายมีหลายที่ก็คือลงไปในเส้นเดียวกันน่ะก็คือออกไปทางภาคตะวันออก
ครับ
ของไทย
ครับ นี่คือ จุดเริ่มต้นของเรา
เออ ใช่ใช่
นะฮะ เราจะเดินทางไปเสียมเรียบ
ใช่ใช่แล้ว
และเราก็จะเดินทางต่อไปยังพนมเปญ
อ่าตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบนรถกันเลยดีกว่าไหม
ครับผมไปดูว่ารถจะหรูหราขนาดไหน
นะฮะโอเค ฮะ
ไปเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็
เกือบจะตีหนึ่งแล้วนะ เออ
รถรถออกตีหนึ่ง
ก็คือ เราก็ขึ้นมาบนรถบัสเรียบร้อยแล้ว
ต้องบอกว่าอย่างดี
ยังดี
อย่างดี
ดีเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบ
แล้ว นั่งสบายด้วยเบาะใหญ่โตมโหฬาร
ๆก็คือเราจะนั่งกันจนถึง หกโมงเช้า
เอ่อ อ่าแล้วเราจะลงที่ปอยเปต
เออที่นั่ง
นะเราลงที่ปอยเปต
ที่นั่งก็คือเขาเป็นสอง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับ
เออ
สองหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สอง
ไม่สองหนึ่งสามนี่
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งเป็นสาม
เออ
ไม่ใช่สูตรคิวนอ่า
อ๋อ ดีดีดีที่นั่งดีมากเลย
นะฮะ
แล้วก็ที่ดีไปกว่านั้นอีกก็คือ เราเป็นคนไทยแค่เพียงสองคนในทริปนี้เลย
ใช่เราก็จะดูเขินๆหน่อย แต่แต่คือเราก็รีวิวกันได้เต็มที่เพราะว่าเขาฟังไม่ออก
ก็ ฝรั่ง แล้ว แล้วเราก็จะเริ่มรีวิวกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่แล้วนะเออ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเก้าอี้นั่งสักนิดหนึ่งดีไหม
อ่ะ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 
อ่าเก้าอี้นั่งก็คือ อ่าเห็นไหม เก้าอี้ดีอ่า
อย่างดีอย่างดีนี่นี่
ก็คือเราก็จะนอนกันอย่างสบาย
แล้วมันก็มีมีที่รองเท้าด้วยเนี่ยที่รอง
เออ กว้างขวาง
เอนได้สบายนะครับ
สบายเลย เออ
ไปดูบรรยากาศด้านหน้านะฮะ โอเค
โอเคมากๆเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวใน คลิปนี้เราเท่านี้ก่อนดีกว่าไหม
ได้
แล้วเดี๋ยวตื่นเช้าหกโมงเช้าเราไปเจอกันที่ด่านเลยก็แล้วกัน
ใช่เพราะว่าใช้ใช้เวลาพอสมควรเลยจากกรุงเทพไปสระแก้ว
ฮะ ไปถึงด่านไปสแตมป์พาสปอร์ตกัน
ใช่ฮะเราอาจจะโผล่ทีนึงอาจอาจจะโผล่ที่หน้าด่านก่อน
ฮะ
นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปฝั่งโน้นแล้วเราจะไปโผล่อีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงช่วงด่านอาจจะถ่ายไม่ค่อยได้
ฮะ ฮะฮะ
นะฮะก็อาจจะมีข้อบังคับเขาอยู่
นะ อ่ะงั้นตอนนี้ก็เกือบจะตีหนึ่งเราก็จะได้เวลานอนละ
ครับผม Good night ครับ
ปกติ นอนกันตีสี่ทุ่ม
เราเรายังไม่ทำการบ้าน Good night ภาษาเขมรคืออะไรนะ ไปดีกว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำการบ้านมาให้คืนถัดไป
ไปดีกว่า ฮะ ฮะ
ไปครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
โอ้ good morning good morning
เป็นไงบ้าง
โอ้ยนอนสบายมากเลย
สบายหลับสบายที่นั่งของเราข้างข้างรถรถบัสของเราข้างหลังนี้นะฮะ
ฮะ
เมื่อคืนนี้ก็คือพอตีหนึ่งเราคุยกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
ผมก็ปิดสวิตช์ตัวเองหลับสนิทเลย
เรียกว่า shutdown ตัวเองแบบสุดๆ
โอ้โห คือที่นั่งสบายมากอ่ะ
นี่แล้วเรามาถึงตรงเวลามากนะตีห้าครึ่งมาถึงหน้าด่าน
ใช่
แต่ก็ต้องรอด่านเปิด
ก็คือหกโมงตอนนี้หกโมงหกโมงยี่สิบสองจริงๆหกโมงสิบห้าเขาก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะ
จริงๆเขาเขาขึ้นมาบอกอ่าข้อควรระวังบอกข้อวิธีที่ต้องไปยังไง
อ่า ใช่ใช่ข้าวของต่างๆที่จะต้องเก็บ
บริการดี service ดีมากเลย
แล้วก็ที่ประทับใจสุดๆก็คือที่นอนเมื่อคืนน่ะ
ครับ
หลับเหมือนอยู่บ้านเลย
ใช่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 
หลับสนิทไม่รู้เรื่องเลย
ดีมากเลยอ่ะ
คือแนะนำเลยนะเก้าร้อยเท่าไหร่
เก้าร้อยกว่าบาทเก้าร้อย
เก้าร้อยสี่สิบบาท
สี่สิบมั้งจำไม่ได้นะ
เก้าร้อยสี่สิบบาทบริการด
ครับ คีรับ
เมื่อกี้ลืมหยิบขนมลงมาให้ดู มีขนมให้กินด้วย
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถคันนี้ต่อแต่เราไปขึ้นฝั่งนู้น
เออ เออ
เราต้องเดินเท้าข้ามพรมแดนไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณหมุนไปข้างหลังนิดนิดนึงจะจะได้เห็นโน่นโน่นโน่นนี่นี่เอ่อหันหันหลังเลยเนี่ยหันหลังหันหลังร้อยเก้าสิบองศานี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ ด้านหลังของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นที่เห็นลิบๆที่เห็นเป็นเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
อ่า นั่นแหละครับก็คือด่านเนี่ยโอเคตัวเนี้ยแหละครับก็คือด่านที่เราจะต้องข้ามไป
อ่า
อ่าตอนนี้เราก็คืออยู่ที่เอ่อตลาดโรงเกลือ
ใช่แล้วตลาด
สระแก้ว
ตลาดลงเกลือยังไม่ถึงนะ
ฮะยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เออเอ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้สลับข้างพอสลับข้างแล้วเดี๋ยวเสียงเราจะสลับข้างอ่ะทำไงดี
แล้วก็ดูตลกดี
<laughs> ก็จะต้องคอยอ่าโอเคอ่าอ่าโอเคกลับมาเหมือนเดิม
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียมตัวข้ามพรมแดนดีกว่า
เออ ใช่ใช่โอเคแล้วเดี๋ยวเราพอข้ามพรมแดนไปสแตมป์เอ่อพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วเราก็ข้ามเดินข้ามไปเลย
ครับ ครับ
เราก็จะต้องจัดการเรื่องของซิมการ์ดอะไรต่างๆให้เรียบร้อย
ใช่เราจะต้องซื้อซิมโทรศัพท์นะ
เออ
ครับแล้วเราก็จะมาขึ้นรถคันนี้แหละ
แล้วก็ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูว่าบนรถที่เราเมื่อคืนนอนสบายๆเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไงเพราะว่าเราน่าจะเร็วกว่าชาวต่างชาติอยู่แล้วเพราะเราคนไทยไม่ต้องทำวีซ่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะจ๊ะ
ฮะ
แล้วเจอกันจ้าไปแล้วจ้ามาแล้ว
ตอนนี้ก็คือว่า
Welcome to ปอยเปต
เราสแตมป์
<laughs> ใช่ใช่
บัตรพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเลยนะเราเป็นคนไทยอะเนาะ
ก็ คนไทยก็คือได้รับการยกเว้นในเรื่องของวีซ่า
ใช่
มันก็จะสะดวกสะดวก
อยู่ได้กี่วันน่ะสิบวัน
สามสิบเอ็ด
สามสิบ สามสิบเอ็ด สิบวัน สามสิบถึงสิบสองเพราะว่าเดือนนี้มีสามสิบเอ็ด
ถึงสิบสอง เออ
ก็ประมาณสิบวัน
เออ
นะฮะ
แล้วก็ที่สะดวกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเอ่อไม่เหมือนต่างชาติอ่ะ
ครับ
เราเดินเข้ามาเลยแล้วก็ช่วงเช้าอ่ะคนยังไม่เยอะ
คนน้อยเพราะบ่อนยังไม่เปิดปะ
<laughs> มันยังไม่เปิดด้วย
เฮ้ยบ่อนบ่อนไม่บ่อนไม่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอฮะ
ทีนี้ บ่อนเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่ารถจากจากกรุงเทพอ่ะที่จะมาเขาออกตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้า
ครับ ครับ
คันแรกที่จะมาถึงก็ประมาณแปดโมงกว่าๆ
อ๋อโอเค
อ่า เราก็เลยเดินเข้ามาโดยที่ค่อนข้างจะสะดวกไม่มีไม่ค่อยจะมีคนไปยืนรออยู่ตรง
นี่แล้วรถ รถบัสเราก็มาจอดรออยู่นี่
อ่าเดี๋ยวเรารอฝรั่ง
แล้วรถ
ก็คือกระบวนการตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็เดี๋ยวรอฝรั่งแต่ว่าข้างหลังของเราเนี่ยตรงนี้ก็คือเนี่ยก็คือบ่อนเลยแหละ
อ่า
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยแหละคือบ่อนรอบๆเนี่ยคือบ่อนหมดเลยจริงๆวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีพายุเข้าใช่ไหมแต่ว่า
หนาว
ตอนนี้อากาศมันเย็นมากเลย
นี่เรามาวันที่สามสิบตุลานะ
แล้วก็ สามสิบตุลา
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววของเอ่อพายุหรือยังไม่มีวี่แววของฝนอะไรเลย
แดดดีแดดดี
แดดดี
แดดดีอากาศเย็น
อากาศเย็นสบาย
นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปที่เสียมเรียบจะเป็นยังไงนะ
เอ่อ แล้วก็จากนี้ไปก็คืออากาศมันก็จะเริ่มเย็นไปเรื่อยๆสำหรับใครที่จะตามเรามานะ
ครับ มาได้เลยอากาศดีเลย
มาได้ก็เตรียมแจ็คเก็ตมาหน่อยก็แล้วกัน
ครับ
หรือว่าถ้าไม่ได้เตรียมแจ็คเก็ตมาก็ใส่เสื้อเสื้อยืด
คอเต่านะ
อยู่ข้างในสักตัวหนึ่ง
แขนยาวนะอ่า
แล้วก็ใส่เสื้อเสื้อเสื้อเชิ้ตนี่แหละคลุมก็กำลังดี
น่าจะดี ครับผม
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรต่อเดี๋ยวคอยติดตามกันนะ
นะ ขึ้นบัสเดี๋ยวเราก็คงจะนอนหรือไม่ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าบนรถบัสเป็นยังไงแต่ว่าเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่าหลับสบายแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่
หลับสบาย
cyberbullying นะคือมันจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอะข้างๆผมอ่ะ
<laughs> เมาเลยเหรอ
โอ้โห คือคือขออนุญาตหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเหมือนเหมือนเรือกลไฟอ่ะ
คือเขากรนเป็นเครื่องไฟมหรสพเลยอ่ะโอ้โหแบบเหมือนเหมือนไปนอนข้างๆไอ้เครื่องปั่นไฟอ่ะ
<laughs> แมมแมมแมม
แมมแล้วก็คือขออนุญาตอีกนิดนึงก็แล้วกัน
ครับ
กลิ่นตัวนางนี่แบบคือนางสุดทุกด้านอ่ะ
คือคือ
คุณภาพอ่ะล้วนๆ
ปล่อยน้ำไปเถอะเราเจอนางแค่วันนี้วันเดียว
<laughs> แล้วโอ้โหคือนางทั้งกลิ่นตัวแรง
ครับ
แล้วก็โอเคกลิ่นตัวแรงนี่ก็ก็ก็ผ่านไป
แต่นอนกรนเนี่ยดิ
แต่นอนกรนแบบเสียงดังเหมือนนอนข้างๆเครื่องปั่นไฟอ่ะโอ้โหทั้งตลอดทั้งคืนแต่จริงๆอะไรบรรยากาศทุกอย่างข้างบนเนี่ยดีมาก
<laughs> ดี ครับ
ดีมากๆเลยจริงๆก็คืออย่างที่แนะนำถ้าถ้าเรามาเครื่องนะ
ครับ
อ่าถ้าเรามาเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะปลุกเราขึ้นมากินข้าวทุกๆสองชั่วโมง หรือไม่ก็มันบินมาถึงที่เนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมเราก็แทบจะไม่ได้นอนแบบนี้
ยังไม่ทันได้นอน อ่า
เออแต่ว่า
ยังไม่ได้บรรยากาศเลย
อันนี้คือแบบพอขึ้นไปถึงปุ๊บอย่างกับปิดสวิตช์เลย
ครับ
ไม่รู้เลยแล้วที่นั่งมันสบายมากๆเลยต้องเรียกว่าที่นอนเนี่ยที่นอนมันสบายมากๆเลย
ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
อ่ะ ไปดูกันดีกว่าครับ
ครับผมอ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้เรามาถึงแล้วก็ต้องมาหาความสุขเข้าตัวเองก่อน
ก็คือ
ขาดไลน์ขาด Facebook ไม่ได้
ใช่ใช่ก็คือเราจะซื้อซิมการ์ดก็ต้องเป็นของยี่ห้อเมดโฟน
เขาบอกเขาบอกเป็น สี่จุดห้า จี
สี่จุดห้า จีแล้วก
ไม่ ไม่รู้จะเร็วขนาดไหน
็
Unlimited หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์
Unlimited หนึ่งสัปดาห์ สองร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราหันไปด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าอ่าเขากำลัง
เขา service เราอย่างดีเลยนะ
ขมักเขม้น ก็คือใส่ของเราเป็นสองซิม
ใช่
ก็คือใส่เป็นสองซิมได้เลย ตอนนี้ก็กำลัง activate อยู่
ใช่
แล้วก็จริงๆอยากให้ดูวิธีการ activate ของเขาเขาก็จะมีไอ้แผ่นขูดๆอ่ะ
ครับก็เหมือนบัตรเติมเงินอะ
พอ บัตรเติมเงินใช่แล้วก็ขูดๆแล้วก็แล้วก็
บัตรเติมเงิน
activate เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้ว
ใช่
อย่าลืมนะ ถ้ามาถูกด้วย สองร้อยห้าสิบ บาท
คือคือคือเดินเดินเลยเข้ามาเดินเลยตรงที่ขอวีซ่า
จาก ที่สแตมป์วีซ่าที่สแตมป์พาสปอร์ต
ครับ เดินเลยเข้ามาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เรียบร้อยละของคุณได้แล้ว
ก็จะเจอ นะฮะอันนี้ของผมได้แล้วเหรอ
เออ ได้อ่าเก็บไว้ก่อนเลย
อื
ตอนนี้อ่าลองดูว่าเป็นยังไง
ม นี่ไงแมปโฟนเอาเอานี่ไง
เห็นไหม
เห็นไหมฮะ
เห็นไหม
อ่าเนี่ยโลโก้โอเค
เออ อ่าเดี๋ยวของผมกำลังรออยู่นะ
สุดยอดสุดยอด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบนรถว่าเมื่อคืนเขาให้เรากินขนมอะไรบ้างอยู่บนรถบริการดีมากๆเลย
ครับ ครับผมโอเค
ฮะอ่าเรายังไม่ได้รีวิวของที่เขาให้มาตั้งแต่เมื่อคืนเฮ้ยหน้าผมดำอ่ะ
โอ้ จริงๆเขาแจกตั้งแต่กรุงเทพเลย
เข้าใจตั้งแต่กรุงเทพคืออย่างนี้คือไอ้รถที่เรานั่งเนี่ย
ครับ
เป็นรถที่ดีมากๆเลยนะ
ใช่
กว้างขวางหลับสบาย
สุดยอด
นิ่ม
นี่นี่ข้างข้างหลังไม่มีคนอยู่เดี๋ยวจะเดี๋ยวแพนไปให้ดู
เออ
อ่า
เห็นไหมฮะคือนิ่มสบายผมว่านิ่มสบายกว่านั่งเครื่องบินอีก
ครับคือเบาะ
แล้วก็
seat seat เนี่ยใหญ่มาก
กว้างกว้างมากเลย
ขนาดอาจารย์นี่อาจารย์อาจารย์ตัวใหญ่เนี่ย
เออยังนั่งสบาย
อ่า
นอนก็สบาย
เป็นไง
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราไม่รู้รู้สึกเลยเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่บนรถเลย
ครับ
แล้วก็เรานั่งตรงจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงเสียมเรียบเลย
ใช่แล้วคือคือ
แล้วก็ตอน
คือพนักงานบริการดีด้วยเขาจะมีเป็นกะกะนะเป็นช่วงช่วง
ใช่ใช่
ช่วงกรุงเทพก็รับช่วงกรุงเทพแล้วมารับส่งที่ตม
มารับส่ง แล้วก็คอยให้บริการเราทุกอย่างดีมากๆอ่ะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ
แล้ว เออคือทั้งคันมีคนไทยอยู่แค่เพียงสองคน
<laughs> คือเราสองคน
เราสองคน
เราเป็นกะเหรี่ยงเลย
เออแล้วก็ไอ้รถคันนี้เนี่ยยี่ห้อนี้เนี่ยเราจะนั่งอีกทีหนึ่งตอนออกจากเสียมเรียบไปพนมเปญ
แล้วอาจจะเป็นคันเล็กนะเพรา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 ะเราเราจองเป็นรถโค้ชคันเล็กไว้
แต่เป็นคันเล็กใช่ใช่ เออ
นะครับ
ทีนี้ตอนที่เราขึ้นมาจากกรุงเทพเขาก็จะไปโหลดก็จะไปโหลดน้ำดื่ม
เอ
ก็ยี่ห้อที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละ
ใช่ฮะ
นะฮะก็จะมีน้ำดื่มให้มันหนึ่งขวดแล้วก็จะมียูโรคัสตาร์ดเค้กเอ่อติดยูโรไว้
แล้วก็
อะไรนะ
พกยูโรไว้
อ่าพกยูโรไว้ทุกทีเวลาหิว
อ่า อ่า
เออซึ่งเขาก็ให้เรากินกันตั้งแต่เมื่อคืน
นะครับ
ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเฮ้ย
เกือบ เกือบสิบโมง
เอาเกือบสิบโมงเกือบสิบโมง
เกือบสิบโมงเก้าโมงกว่า
เออเก้าโมงกว่าแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้กิน
ข้าวเช้าเลย
ข้าวเช้า ซึ่งหิวแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือเวลาเท่ากันเลยเห็นไหม
คือเราค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องของการขับถ่าย
เออเพราะว่ามันเป็นกฎของการแทนที่อยู่แล้ว
ใช
คือ่ถ้าสมมติมีของใหม่เข้าไปของเก่ามันก็จะเรียกว่า ยูเลกาล้นทะลักออกมาทันที
ใช่
เราก็เลย ยุติเรื่องของของกินของใหม่เข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงที่พักปุ๊บเราจัดการ
เขาเรียกว่าแดกสะบั้น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ถึงที่พักก่อนแล้วกัน ซึ่งเราจะถึงที่พักอีกประมาณ
อ่า น่า น่าจะน่าน่าจะเที่ยงนะ น่าจะเที่ยงผมผมว่าจ้างตรงตรงนี้เราต้องไปถึงศูนย์รถเขาก่อน
อ๋อน่าจะเที่ยง
แล้วเราก็ต้องหาที่หาว่าจะไปที่พักยังไง
อ่า
ที่พักอยู่ตรงไหนก็น่าจะประมาณเที่ยง
อ่า แต่เขาบอกที่พักไม่ไกล เขาบอกที่พักเมื่อกี้ เมื่อกี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพนักงานที่
ครับ
ดูแลอยู่บนรถอ่ะ
ครับ
ที่เขา bye bye เราไปแล้วอะเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกล
ครับ ครับ
แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วกันว่า
เดี๋ยว
พอถึงแล้ว
ไป ไปเจอกันเสียมเรียบเลย
อ่ะตอนนี้คือเขาเบรกเขาเบรกให้เราพัก
ครับ
เปลี่ยนอิริยาบถประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมง
เหมือนไปทุกที่เหมือนกันทุกที่เลยนะ
เออ
จะจะมีร้านที่เขาโคกันไว้ต้องแวะ
เออ แต่มันของมันน่ากลัวมากอะเพราะว่าอยากย่อยเกาะเต็มเลย
เออนะ
เราต้องแหวกอยากย่อยแหวกเข้าไปเพื่อที่จะหยิบของก็เลยไม่เอาดีกว่า
ไม่กล้าซื้อไปจับไปจับนิดนึงนี่ขี้ฝุ่นอยู่บนแพ็กเกจ
ขี้ฝุ่นก็เยอะด้วย เออขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลยนี่ขนาดนักท่องเที่ยวมาทุกวันน่ะของเขายังแบบขี้ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย
นะ ครับ ครับ
ก็คิดดูแล้วกัน
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเจอที่เสียมเรียบ
เออ ฮะ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันต่อยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมี มาให้ดูกัน
ครับผมฮะ
ครับผม
โอเค
โอเค
ตอนนี้เสียงจะดังลมพัดหน่อยหนึ่ง
อ่าตอนนี้เราอยู่บนตุ๊ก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 
เราอยู่บนตุ๊กๆเพื่อที่จะไปที่พักของเรา
ใช่เราจะไปไป
และ
drop กระเป๋าก่อน
ไป drop กระเป๋าแล้วก็จะไปกินข้าวหรือจะทำอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งเราก็ลงมาจากบัสของเรา ก็มันก็ค่อนข้างตรงเวลานะตอนนี้มันก็เกือบ่จะก็คือสิบเอ็ดโมงแล้ว
ใช สิบเอ็ดโมง
เออสิบเอ็ดโมงแล้วนะ
เขาเขา drop เราตรงไหนไม่รู้เรียกไม่ถูก
แต่ว่ามันอยู่ห่างจากที่พักเราประมาณแค่
<laughs> กิโลเดียว
กิโลเดียว แล้วทีนี้เราก็จะมี plan ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะไปนครวัดกัน
ใช
เพราะฉะนั้นเราจบคลิปของวันแรกการเดินทางแค่นี้ก่อนดีไหม
่ ดีครับผม
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ
ครับ
มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะ
ถ้าชอบก็กด
กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
นั่นน่ะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ
ไม่พลาด นะฮะ ยังไงก็ติดตามดูวันที่สองก็คือวันนี้ของการเดินทางก็คือเราจะไปนครวัดกันต่อ
ครับผม
นะครับ
ไปแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ